Nice long stroke on this plate. Here I have my blue cardboard plate. Now the next
กล่องกิจกรรมนะคะจาก Phonics First Online นะคะ อันนี้นะเรียกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เจ๋งมากเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากจะให้น้องๆเนี่ยไปที่คนเยอะๆใช่ไหมคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ครูนะคะ เจ้าของภาษาเล่านิทานสนุกสนานนะคะ มีเสียงสูงเสียงต่ำโอ้ยน้องๆชอบมาก
Oops! Ouch! Bump! Bump! Meow!
เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะคะ แล้วก็มีนี่กาวกรรไกรมีทุกอย่างให้ครบนะคะ เรียกว่าสนุกมากๆ น้องๆชอบมาก
เห็นไหมสวยไหม
น้องๆนะคะ จะได้คำศัพท์กว่า 3,000 คำเลยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านการฟังด้วยนะคะ
And I'm going to take my basket and in the very top
เท่นะ
จะบอกว่าไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ
hole.
Phonics First ค่ะ สนุกมากค่ะ
นี่คือตะกร้ากับแครอท
อ๋อ
ไม่ใช่สปาเกตตี้นะครับ